สวัสดีครับผมก็นี่เปิดตัว กีตาร์พิณครั้งแรกของร้านพิณพะเยานะครับผม ก็อันนี้จะเป็นตัว ไซส์เล็กนะฮะไซส์ไม่ใหญ่ฮะจะเล็กกว่ากีตาร์จริงฮะมันเป็น3สาย นะครับก็นี่ก็คือที่เราแนะนำไปก่อนหน้าแล้วฮะก็เป็นงาน handmade นะครับอาจจะมีความละเอียดก็จะน้อยหน่อยนะฮะแต่ทำเองหมด pickguard ทำเป็น3 track นะฮะ จะมี slack 5ทางเนาะเนี่ยปรับได้ครับเป็น volume tone นะฮะ ครับผมนี่ก็มีจุดตำแหน่งด้วยนะฮะ โลโก้ของเราเองนะครับ <laughs> พิณพะเยาก็สนใจสั่งซื้อไปเล่นได้นะครับผมนี่ก็เปิดตัวเดียวเราจะผลิตเรื่อยๆนะครับจะมีหลากหลายรุ่นฮะทรงหลายๆแบบของกีตาร์พิณนะฮะ ครับแล้วก็เป็นพิณก็มีด้วยนะครับ ก็ไงสนใจนะครับ ก็ วัยรุ่น คนรุ่นใหม่ มาเล่นกีตาร์พิณกันเถอะครับ
ร้านพิณพะเยาผลิตพิณ ทำเองนะครับสนใจติดต่อได้ครับ ร้านพิณพะเยา เพิ่งเปิดขึ้นมา ผลิต พิณ ไว้บริการลูกค้าทุกคน ผลิต พิณ มาจากข้างใน กันกรอง มาจากหัวใจ จากไม้ ทั้งหนึ่ง มาประกอบเป็น รูปร่างพิณ จากต้นไม้ หลากหลายสายพันธุ์ มี ไม้ ให้เสียงดีมีคุณภาพร้านพิณพะเยา เราขอบริการ จัดส่ง ทุกวันไม่มีวันหยุด มีพิณโปร่งมีพิณโปร่งไฟฟ้า มีพิณ ไฟฟ้ หลากหลายรูปทรง เราพร้อมบริการทุกๆคน เราพร้อม เพื่อ ทุกๆคน ที่หลงใหล ใน เสียงพิณ ที่ซึมเสน่ห์เสียงพิณ โล